เอาของไปไว้ก่อนเด้อจ้า สวยถึกและบึกบึนกับแม่นฉันนี่ล่ะจ้า ไปจ้าไปเฮ็ดงานเด้อพ่อพี่น้อง พุ่นน่ะ มื้อนี้อากาศดีคือเก่าล่ะจ้า อากาศดีซุมื้อ บ้านนอกญี่ปุ่นเนาะ อากาศธรรมชาติดี ร้านนวดไทยในญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อจ้า สู้ๆนะคะ บ๊ายบาย สู้ๆ